เมื่อวันเสาร์ที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากเพจไทยพลัมวิลเลจได้โพสต์ข้อความและภาพความว่า ประกาศพระอาจารย์ติช นัท ฮันห์ ละสังขาร สังฆะหมู่บ้านพลัมนานาชาติขอประกาศว่า หลวงปู่ติช นัท ฮันห์ พระอาจารย์ที่รักยิ่งของเราได้ละสังขารอย่างสงบ ณ วัดตือเฮี้ยว เมืองเว้ ประเทศเวียดนาม เมื่อเวลา 0:00 น.ของวันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2565 สิริรวมอายุได้ 95 ปี ดังนั้นคลิปในวันนี้นะครับจะเป็นการระลึกถึงท่านติช นัท ฮันห์นะครับ พระอาจารย์เซนชาวเวียดนาม ท่านได้ละสังขารอย่างสงบนะครับ เมื่อวันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2565 ณ วัดตือเฮี้ยวนะครับ เมืองเว้ ประเทศเวียดนาม ท่านเป็นมหาเถระนิกายเซนนะครับ ผู้สนับสนุนให้พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน คำสอนเรื่องสติการดำรงชีวิตในปัจจุบัน เรื่องคำสอนสำคัญ ท่านเตือนอยู่เสมอนะครับว่าทุกคนเนี่ยควรมีสติอยู่ในทุกๆการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน นั่ง นอน หรือยิ้มนะครับ สำหรับคำว่าติช นัท ฮันเนี่ยนะครับ เป็นภาษาทางธรรมที่ได้รับหลังจากการบวชนะครับ ซึ่งคำว่าติชเนี่ยในภาษาเวียดนามเนี่ยใช้เรียกพระที่มีความหมายว่าเป็นผู้สืบทอดทางพระพุทธศาสนา ส่วนนัทฮันเนี่ยนะครับเป็นนามของทางธรรมของท่านนะครับ มีความหมายว่าการกระทำเพียงหนึ่งเดียวซึ่งการเจริญสติ ส่วนคำว่าไถ่เนี่ยนะครับเป็นภาษาเวียดนามแปลว่าอาจารย์ ซึ่งศิษย์ต่างชาตินิยมเรียกท่านเช่นนั้นนะครับ แต่ศิษย์ชาวเวียดนามเนี่ยจะเรียกท่านว่าซื่อองค์นะครับ ซึ่งเป็นภาษาไทยแปลว่าหลวงปู่นั่นเองนะครับ ประวัติพระอาจารย์ติช นัท ฮัน เป็นภิกษุชาวเวียดนาม ผู้นำเสนอความคิดพุทธศาสนาต้องเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน และพระพุทธธรรมเป็นสิ่งที่สามารถประยุกต์ใช้ให้เข้ากับวิถีชีวิตยุคปัจจุบันได้ เป็นที่รู้จักในฐานะพระเถระชั้นผู้ใหญ่ พระอาจารย์เซน พระมหาเถระในพระพุทธศาสนามหายาน ผู้สอนการฝึกสมาธิ เป็นกวีนักเขียน ผู้ต่อสู้เพื่อสันติภาพ พระอาจารย์ติช นัท ฮันนะครับ ได้กำเนิดเมื่อปีพ.ศ. 2469 ในจังหวัดกวางสี ภาคกลางของเวียดนาม มีนามเดิมว่าเหงียนชวนเป่า ในปีพ.ศ. 2485 บรรพชาเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนาเมื่ออายุ 16 ปี ณ วัดตือเฮี้ยว เมืองเว้ ได้เรียนรู้การฝึกปฏิบัติสติภาวนา โดยมีหลักคำสอนของพระอาจารย์ และวิถีชีวิตประจำวันของผู้บวชใหม่ อันเป็นรากฐานชีวิตของนักบวช โดยประวัติของท่านนะครับ เมื่อพุทธศักราช 2485 นะครับ หรือปีคศ 1938 เนี่ย ท่านบรรพชาเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนานะครับ เมื่ออายุ 16 ปี ณ วัดตือเฮียวนะครับ เมืองเว้ ท่านได้ศึกษาการเรียนรู้การปฏิบัติ ฝึกสมาธิ โดยมีหลักคำสอนของพระอาจารย์และวิถีประจำวันของผู้บวชใหม่ อันเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตของนักบวช และเมื่อปีพ.ศ. 2492 นะครับ ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุ 23 ปีนะครับ ท่านเดินทางไปยังไซ่ง่อนเพื่อฟื้นฟูพุทธศาสนานะครับ และเขียนบทความทำให้ถูกต่อต้านจากผู้นำองค์กรพุทธและรัฐบาลในระยะนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับในปี 2505 นะครับ ท่านได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยปรินสตันนะครับ เพื่อศึกษาศาสนาเปรียบเทียบ หลังจากนั้น 1 ปีท่านก็ได้รับทุนจากอีกมหาลัยหนึ่งโคลัมเบียนะครับ แต่ท่านเนี่ยตัดสินใจกลับเวียดนาม เพื่อสืบสานแนวคิดพระพุทธศาสนาที่รับใช้สังคม และปีพ.ศ. 2518 นะครับกำเนิดหมู่บ้านพลัม หลวงปู่ติช นัทฮันนะครับ ได้สร้างสังฆะชุมชนแห่งการฝึกปฏิบัติเพื่อดำเนินชีวิตอย่างมีสติของพุทธบริษัทสี่ด้วยความตั้งใจที่จะแลกเปลี่ยนพระพุทธศาสนาในดินแดนตะวันตก สังฆะแห่งแรกตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2518 นะครับ มีชื่อว่าอาสมมันเทศนะครับ หรือ Sweet Potato Hermitage นะครับ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของฝรั่งเศส จากนั้นได้ย้ายไปทางตอนใต้ ซึ่งตั้งชื่อสังฆะแห่งใหม่ว่าหมู่บ้านพลัมหรือ Plum Village นะครับ ตามชื่อต้นพลัมที่ตั้งอยู่ทั่วพื้นที่แห่งนี้นะครับ ปัจจุบันมีชุมชนการปฏิบัติธรรมแห่งหมู่บ้านพลัมกระจายอยู่ในหลายประเทศ อาทิประเทศฝรั่งเศส อเมริกา เยอรมัน ฮ่องกง และล่าสุดที่ประเทศไทย โดยมีนักบวชกว่า 500 รูปจาก 20 ประเทศทั่วโลก และมีกลุ่มปฏิบัติธรรมตามแนวทางหมู่บ้านธรรม หรือสังฆะเกือบ 1,000 กลุ่ม กระจายอยู่ใน 31 ประเทศทั่วโลก วิธีการฝึกปฏิบัติที่ไม่แยกขาดจากสังคม ชุมชนการปฏิบัติธรรมแต่ละแห่งมีวิธีการฝึกปฏิบัติเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อม และดำเนินชีวิตในวิถีที่จะช่วยลดภาวะโลกร้อน โดยเลือกรับประทานอาหารมังสวิรัติ งดนมและงดผลิตภัณฑ์จากนม งดบริโภคไข่ เพื่อลดการใช้พลังงานและทรัพยากรมลภาวะต่างๆ ที่เกิดจากการเลี้ยงปศุสัตว์ ทั้งยังมีการฝึกปฏิบัติวันงดใช้รถหรือ Car Free Day ซึ่งเป็นการลดใช้พลังงาน ลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซคาร์บอนไดมอนอกไซด์ที่ช่วยปล่อยขึ้นสู่บรรยากาศ การฝึกปฏิบัติเช่นนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วไป เพื่อช่วยเยียวยาโลกที่กำลังอยู่ในภาวะวิกฤต ทั้งสิ่งแวดล้อม ทางธรรมชาติ และความรุนแรงในสังคม โดยเริ่มจากการฝึกสติตระหนักรู้ มีสันติในตนเอง ผ่านการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ผ่านการกระทำในชีวิตประจำวัน สุดท้ายนี้ เราขอเชิญครอบครัวทางจิตวิญญาณทั่วโลก ได้หยุดใช้ชั่วเวลาสักครู่ในความสงบ และกลับคืนสู่ลมหายใจแห่งสติ เพื่อที่เราจะได้รู้ โอบรับหลวงปู่ไว้ในหัวใจ ในสันติและความสำนึกคุณต่อความรักและทุกสิ่งที่ท่านมอบไว้ให้โลกใบนี้